สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 18 นะคะ วันที่ 18 วันพุธค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนหนองหานค่ะคุณผู้ชม เซียนหนองหานงวดที่ผ่านมา เข้าตรงที่เป็นชุดวินค่ะ ชุดวินของเพิ่นเป็นประจำค่ะคุณผู้ชม ถ้าผู้ใดเพิ่นให้ชุดวินมานะคะ จะเข้าอยู่ชุดวิน ชุดวินมีเพื่อหยังวะติค่ะคุณผู้ชม <coughs> บ่รู้ว่าช่องอื่นทางอื่นเพิ่นเป็นคือช่องจินตนาบ่เนาะค่ะเนาะ แนวทางของเซียนแต่ละเซียนในช่องจินตนา Channel ถ้าผู้ใดให้ตัววินมา มาจับคู่กันกับตัวเด่นค่ะ เพิ่นจับคู่ใส่กันค่ะคุณผู้ชม ประกบกันกับชุดวิน ตรงนั้นเข้าดีมากค่ะคุณผู้ชม ถ้าเพิ่นจับให้บ่ค่อยเข้าค่ะ แต่ถ้าเฮาจับเอาเองนะคะ วิ่นกันไปวิ่นกันมาค่ะคุณผู้ชม จะอยู่ในนั้นเลยค่ะ เพิ่นให้เลขมาเป็นแนวทางค่ะ ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยก็จะคล้ายๆกันค่ะ ถ้าคล้ายๆกันก็จับใส่เอาค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าแนวทางจากการคำนวณนะคะ ก็จะเฮ็ดคือกันค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า แต่ว่าให้ตัววินนะคะคุณผู้ชม กับตัวเด่นเข้าเนาะค่ะ ตัวเด่นเป็นตัววิ่งตัวรูดค่ะคุณผู้ชม ของเซียนหนองหานนะคะ งวดวันที่ 18 เป็นงวดวันพุธค่ะคุณผู้ชม กะขอให้มันๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ วันพุธแล้วเดี๋ยวก็ศุกร์แป๊บเดียวเองค่ะ วันเวลาเบิดเร็วเร็ว ไปไวมากค่ะ แต่สำหรับผู้ทำงานหนักเพิ่นก็สิว่านานเบิดเนาะ ชั่วโมงหนึ่งก็นานเบิด ถ้าเฮาเฮ็ดงานรับจ้างรับบ่ายเนาะค่ะคุณผู้ชม เวลามันเบิดช้าช้าค่ะ ไปช้ามากค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาอยู่ดีๆ เป็นส่วนตัวของเฮาเนาะค่ะ เวลาช้ามากค่ะ เอ้ย เวลาเร็วมากค่ะคุณผู้ชม จะบ่คือกันกับผู้ที่เพิ่นไปรับจ้างเนาะค่ะ คือนานเบิดมื้อแท้ นานแล้วมื้อแล้วเว็นเนาะค่ะคุณผู้ชม จะเป็นแบบนั้นบ่ จินตนาเคยเป็นค่ะ แต่ว่ากับการรอคอยหนึ่งค่ะคุณผู้ชม การรอคอยเนี่ยก็รู้สึกว่า ถ้าชั่วโมงหนึ่งก็รู้สึกว่านานมากอยู่นะคะ 1 ชั่วโมงนะ ถือว่าดนคักอยู่ค่ะ บัดทีนี้ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นอันของเจ้าของ ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังซี้แหมค่ะ มันคือเบิดเร็วแท้เวลาเนาะค่ะ เนี่ยแป๊บเดียวเองค่ะ ก็กลางเดือนธันวาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเข้าปี 68 แล้วเนาะค่ะ ปีนี้ผู้ใดบ่ทันหมานบ่ทันปังค่ะคุณผู้ชม ขอให้หมานให้ปัง ขอให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ ผู้ที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายเจ็บหายป่วย อย่าได้ป่วยไข้อีกค่ะ ให้ทิ้งไปกับปีเก่า ปีใหม่สิฮอดนี่ก็ขอให้พบพ้อแต่สิ่งที่ดีๆเนาะค่ะ ให้ทุกคนมีแต่ความสุขค่ะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ แล้วก็สุขทั้งการได้รับค่ะ คุณผู้ชมได้รับสิ่งที่ดีๆ ได้รับเงินรับทองนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นแบบนั้นค่ะ อย่าให้มีคนยากคนจน อย่าให้มีคนทุกข์ยากลำบากใจเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ทุกคนค่ะ จินตนาอยากให้ทุกคนเป็นแบบนั้นนะคะ สิได้มีความสุขกันค่ะ แนวทางจั่งซี้นะก็อยากให้เข้าอยากให้ปังค่ะ คุณผู้ชม ผู้มักผู้เบิ่งก็อยากเข้าเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าก็มันก็เสียความรู้สึกเนาะค่ะ ที่เฮามาติดตามเบิ่ง ก็อยากให้เข้าทุกเซียนค่ะ คุณผู้ชม คลิปนี้ค่ะ ของเซียนหนองหาน ที่เพิ่นเคยปังๆมาค่ะ จากรัฐบาลไทย <coughs> แล้วก็มาลาวพัฒนาค่ะ แล้วเพิ่นก็พักไปพักหนึ่ง <coughs> บ่เข้าสิเซาเฮ็ดว่าซั่นเด้ มื้อนี้ว่าค่ะ คุณผู้ชม ขนาดบ่เข้าแค่สองงวด ก็ถือว่าเข้าอยู่ค่ะ จับคู่บ่เข้าแค่นี้ เอ้ย บ่แม่นสองงวดค่ะ คุณผู้ชม อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่า อาทิตย์นี้ถ้าบ่เข้าสิเซาเฮ็ดว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม คู่เลขค่ะ <laughs> บ่ต้องน้อยใจแล้วค่ะ บ่ต้องท้อค่ะ คุณผู้ชม แนวเฮามักเฮาก็ไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางซื่อๆค่ะ บ่ได้ให้จริงจังเนาะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาล่ะ บ่มีไผไปรู้เนาะ บ่ได้เป็นผู้ไปหมุนเนาะ ถ้าเฮาเป็นผู้ไปหมุนก็บ่ว่าแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาดูแนวทางนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ แนวทางของเซียนหนองหานค่ะ คุณผู้ชมที่ให้แนวทางมาวางทางช่องค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาของวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะ เซียนหนองหานค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้วิ่ง 4 กับ 9 บนล่างค่ะ 4 กับ 9 ไปบนล่าง แล้วก็มีตัววินมาให้ค่ะ คุณผู้ชม ตัววินนี่คือเอามาจับใส่กับ 4 และ 9 ค่ะ ก็มี 1 2 3 6 8 ค่ะ คุณผู้ชม 1 2 3 6 8 จับประกบคู่กันกับ 4 และ 9 ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็จับให้มาก็คือตัวเด่นค่ะ คุณผู้ชม ตัวเด่น ไม่ใช่ตัวเน้นนะคะ คือมันเด่นอยู่ในสูตรค่ะ คุณผู้ชม เด่นในสูตรมี 48 43 41 ค่ะ แล้วก็ตัวรองร่องเด่นค่ะ คุณผู้ชม ก็มี 98 96 93 ค่ะ แล้วก็มีตัวเบิ้ลเนาะ อยากขึ้นมานะ มีตัวเบิ้ลด้วยค่ะ เบิ้ลก็มี 44 99 แล้วก็ 36 ค่ะ กะเทื่อเบิ้ลมาเนาะค่ะ ก็จะเป็น 44 99 36 ค่ะ แล้วก็ค่ะ สามตัวค่ะคุณผู้ชม มี 286 486 แล้วก็ 386 ค่ะ อันรัฐบาลไทยทั้งเบิดเลยค่ะคุณผู้ชม 386 เนาะ อันเป็นตัว <laughs> คล้องจองกันนะคะ ที่เห็น แมวขึ้นมากวน ค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนาของวันพุธค่ะ สิมาหรือบ่มา สิปังหรือบ่ปัง มีไผรู้เด้อค่ะ คุณผู้ชม เอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นความบันเทิง เบิ่งให้ม่วนค่ะ คุณผู้ชม ที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นเข้าอยู่ตรงชุดวินค่ะ คุณผู้ชมเนี่ย ชุดวินนี้วันที่ 16 เพิ่นให้ 6 กับ 8 นะคะ แต่ว่า 8 ไม่มา 4 ไม่มาค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยมาจับคู่ใส่กับตัววินนี่ค่ะ เอา 6 มาใส่กันกับ 1 61 60 เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม จับสองตัวสามตัวใส่ในนี่ค่ะ 10 ก็ได้ 12 13 17 จังซี้ค่ะ คุณผู้ชมจับใส่เนาะค่ะ มันอาจจะเข้าก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ย พอผลออกแล้วจังค่อยเห็นว่าเข้า ก็ซ่อมๆ เบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชม มันเป็นเพียงแนวทางค่ะ ถ้าบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยค่ะ คุณผู้ชม แต่ถ้าแนวทางเข้าขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนา ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ